จากกรณีที่มีคนก่อเหตุป่วนคอนโดตามข่าวนี้ก็รู้สึกเห็นใจกับเจ้าของห้องชุดแล้วก็ผู้อยู่อาศัยในคอนโดชั้นนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับว่าเปลี่ยนนิติก่อนเลยแบบนี้จริงๆแล้วนิติจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะต้องเข้าใจก่อนว่าคำสั้นๆที่มักจะเรียกว่านิติหลายๆคนอาจจะเข้าใจไม่เหมือนกันนะครับเพราะคำว่านิติของคอนโดก็คือนิติบุคคลอาคารชุดที่จัดตั้งขึ้นตามพรบอาคารชุดปี สองห้าสองสอง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่ ปี สองห้าห้าหนึ่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการและดูแลรักษาทรัพย์ส่วนกลางและให้มีอำนาจกระทำการใดๆเพื่อประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวซึ่งจะกำหนดไว้ในข้อบังคับโดยมีผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดมีอำนาจเพื่อบริหารจัดการอาคารชุดตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับที่จดทะเบียนนะครับนิติบุคคลอาคารชุดมีรายได้หลักมาจากค่าส่วนกลางที่เจ้าของร่วมต้องออกร่วมกันตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับหากค้างค่าส่วนกลางค่าใช้จ่ายตามมาตรา สิบแปด ก็จะมีเงินเพิ่มที่ต้องเสียในอัตราไม่เกินร้อยละสิบสองต่อปีโดยไม่คิดทบต้นและถ้าค้างตั้งแต่หกเดือนจะต้องเสียเงินเพิ่มในอัตราไม่เกินร้อยละยี่สิบต่อปีโดยไม่คิดทบต้นตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับและก่อนจะโอนกรรมสิทธิ์ในห้องชุดต้องขอหนังสือรับรองการปลอดหนี้ที่เรียกว่าใบปลอดหนี้จากผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดก่อนถ้าไม่มีใบปลอดหนี้จะโอนกรรมสิทธิ์ในห้องชุดไม่ได้จนกว่าจะชำระค่าส่วนกลางค่าใช้จ่ายตามมาตรา สิบแปด และเงินเพิ่มให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งผู้แทนนิติบุคคลก็คือผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดมีเพียงคนเดียวและต้องจดทะเบียนไว้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ประชุมใหญ่ของเจ้าของร่วมมีมติเหมือนเป็นตัวแทนเจ้าของร่วมตามสัญญาว่าจ้างที่มีอำนาจหน้าที่หลักในพรบอาคารชุดรวมถึงในข้อบังคับด้วยนะครับและมีคณะกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดมีอำนาจหน้าที่ควบคุมนิติบุคคลอาคารชุดมีคุณสมบัติหลักก็คือเป็นเจ้าของร่วมหรือคู่สมรสมาเป็นกรรมการจำนวนไม่น้อยกว่าสามแต่ไม่เกินเก้าได้รับมติการแต่งตั้งมาจากที่ประชุมใหญ่ของเจ้าของร่วมและต้องจดทะเบียนภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ประชุมใหญ่ของเจ้าของร่วมมีมติทีนี้ในส่วนของการบริหารจัดการอาคารชุดนิติคอนโดก็จะว่าจ้างบุคคลหรือบริษัทบริหารจัดการทรัพย์สิน Property Management Company จัดการงานที่เกี่ยวข้องกับอาคารชุดตามรายละเอียดสัญญาว่าจ้างอาจจะเป็นสัญญาปีต่อปีตามที่ตกลงและลงนามโดยผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดที่เจ้าของร่วมส่วนมากจะเรียกบุคคลหรือบริษัทรับบริหารจัดการว่านิติแต่ส่วนตัวผมจะเรียกว่าทีม Management ที่มาทำงานตามสัญญาจ้างให้กับนิติบุคคลอาคารชุดเวลาเปลี่ยนทีม Management ที่หมดสัญญาจ้างแต่คำว่านิติก็ยังคงเป็นนิติบุคคลอาคารชุดเหมือนเดิมนะครับส่วนงานที่บริษัทรับบริหารจัดการดูแลเช่นดูแลความเรียบร้อยพื้นที่ส่วนกลางการอยู่อาศัยการจัดการเอกสารหรือพัสดุที่มาส่งให้แต่ละห้องชุดการจัดการจราจรพื้นที่จอดรถตรวจเช็คบำรุงรักษาทรัพย์สินของทรัพย์ส่วนกลางอาคารชุดงานบัญชีการเงินงานด้านกฎหมายรวมถึงกำกับดูแลงานรปภงานแม่บ้านงานดูแลสวนเป็นต้นนะครับโดยตำแหน่งบริหารจัดการอาคารชุดก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของแต่ละบริษัทส่วนใหญ่จะมีผู้จัดการอาคารชุดผู้ช่วยผู้จัดการอาคารชุดเจ้าหน้าที่ธุรการหัวหน้าช่างเจ้าหน้าที่ช่างประจำอาคารเป็นต้นนะครับทีนี้ก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่านิติทำไมถึงเปลี่ยนไม่ได้ส่วนบุคคลที่รับงานหรือทีม Management จะบริหารในแต่ละปีได้ตามเกณฑ์หรือไม่ก็ให้เจ้าของร่วมประเมินกันอีกทีนะครับ